สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลง มาปล่อยหอย ได้หอยขมมาครับ มาปล่อยนา นี่เขาเจ้าก็เป่งน้ำเข้านาครับนี่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ตะเว็นตกดิน ข้าวก็สิพอได้กินอยู่ครับ สาก็ฮกคักครับ น้ำก็เต็มอยู่ บักหอยขมเฮา อันนี้ก็สิเลี้ยงปลา ว่าสิไปเอาปลาดุกมาลงจัก 200 นะครับ 200 ตัว บรรยากาศยามมื้อแลง หน้าป๋าอุครับ ไก่ตื่นไก่
บ่รู้จักก่อนนะ พอไม่ได้
ให้กระสอบเบิดกระสอบบ่
กระสอบเบิดกระสอบได้หัวอาหาร แนวกินมันวันนี้เนาะ ให้สัญญาณมันก่อนจั่งสิมา ให้สัญญาณมาแล้วก็มาเร็วๆ ส่วนเอาแล้ว เอาแล้วบาด
สิบ่ได้หาบขาย
เริ่มแล้วบาด บุ้มบั้มบุ้มบั้มแล้ว
ฟาร์มหอย
อันนั้นลักหอยเด้อ <laughs> ลักบักหอย ตัวใหญ่เลยไก่ซุมนี่ ซุมนี่ใหญ่แล้ว มันขึ้นมาหยาดหมู่ คันตามทางเว็นมันสิบ่ค่อยขึ้นซุมนี่ ซุมมันใหญ่นี่ มันสิบ่ค่อยขึ้นคันกลางเว็น มันสิบ่ขึ้น มันมีแต่ซุมน้อยสิขึ้น มันบ่ได้กินซุมขึ้นแล่นตาตีอยู่
ฮะ
ซุมมันแล่นตาตีมาบ่ฮอด
มาบ่ฮอดจอดบ่ถึง หลายอยู่เด้อนี่
มาบ่ฮอดตัว ซุมนี้นี่ก่อน
มันไปกินหลายแต่ซุมผู้ใส่
เพราะว่ามันไปบ่ มันพูดแล้วมันกินแล้ว ผมได้กินแล้ว เอาอันนี้ เอาห้ำมาให้ปลาหน่อยก่อน ปลาหน่อยมีห้ำอีกเด้
ให้ห้ำพร้อม
เออ ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาน้อยไม่เคยได้กินนะ ห้ำซื้อมาเนาะ ไข่ของมันก็มัน 40 อยู่ ใช่อีกแล้ว
สองมื้อ สามมื้อ
มันไก่เนาะ ปลาน้อยกินก่อน น้ำ
ปลาลูกคอกอยู่ไสไปแล้ว
ใส่บ่
บ่มี
เอามื้อนั้นเห็นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นปลามันอันนี้
อุ้ย แม่นแล้วเนาะ อย่าว่าปลาน้อยสิกินหำ อันใหญ่แหบพอดี
อันใหญ่น่ะกินเบิดก่อน
ใหญ่ได้เปรียบกินเบิดหลาย ใหญ่ยังกินเบิดหลายไปพุ่น
อันนี้มาใส่หมักหอยนั่น เลี้ยงหมักหอยพร้อมด้วยเด้อ
มาทางขายแล้ว
ยายสุดแล้วว่าเราสิเอาอยู่นี่ไปใส่ของเราเราว่ามันบ่ใหญ่ ยายรัดนั่นว่าแม่นเอาอยู่นี่ไปใส่
โอ้ยซุ่มไก่เอามานี่หน่วยใหญ่คือกันหน่วยใหญ่
ฮะ
อันแม่นเอาอยู่นี่ไปใส่มันบ่ได้กินหัวอาหารกินหำมันก็บ่ใหญ่คือเก่าซั่นเราว่า
หน่วยใหญ่ ซุ่มไก่เอามานี่ใหญ่แล้วนั่นใหญ่แล้วนั่นซ้ำนั่นแล้วนั่น
จังว่าบอกให้อัน
รุ่นนี้เลยนี่รุ่นอยู่ในนี่เลยนี่
เพิ่นเอาไปใส่พุ่นน่ะตัวกระสังป่าเพิ่น
ฉันไปอยู่หั่นล่ะ
ยายรัดของยายรัดเพิ่นว่า
รอให้ปลาถือกินหัวอาหารให้มันเข้ามานำ
ของเพิ่นก็ใหญ่คือกัน
รอให้ปลาทางนอกเข้ามา มันไม่ได้ขึ้นก้านมะพร้าวครับมันได้ขึ้นลอยแล้ว มีหัวอาหารอยู่หั่น
ปลาน้อยก็หลาย
ปลาน้อย300-400พุ่นเนาะเอามานั่น เอามาลงวัดตะเพียนนั่น มื้อนั้นทฤษฎีไม่แก่ก็ลงไว้ให้นั่น
<laughs> ทฤษฎีใหม่
มันแล่นหากินหัวอาหาร ซุมนี้ออกเดินสายหาหัวอาหารเลย
ทั่วอย่างเดียวแม่นบ่
อย่างเดียว แล่นหาได้นั่นเพิ่นเบิดแล้ว แล่นหากินได้นั่น
ให้อิ่มบ่มีทาง
เอ้ยเบิดเป็นกระสอบก็เบิด ซุม วิธีเฮ็ดเฮียนลงไปหั่นให้มันไปนั่งอยู่หั่นเลยคนหั่น มันย่างยักๆลงไปนั่งอยู่หั่น อีหลี
ยายลาดว่าเฮ็ดไว้ของเขาแสดงหนัง
สิเฮ็ดอยู่ สิเฮ็ดอยู่
ให้เขาไปนั่ง
ให้มันไปนั่งอยู่หั่นนั่งเล่นอยู่หั่นเบิ่งแหมโยนหัวอาหารเบิ่งอยู่หั่นแหม
สิบ่ได้เสียเงินเข้าบ่ ฮะ
<laughs> หาวิธีเฮ็ดจนได้
ดอกไม้กับปู
นี่เจ้าเสาสี่ต้นมาใส่เสียงกว้างหน่อยเยื่อนเฮากาดแป้นไปแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดม้าพิงจังซี่แหมเฮ็ดม้าพิงใส่ข้างๆไปนั่งง้อยอยู่ทางหั่นแหม
อืม
นั่นล่ะสิเฮ็ดให้มันได้แรกนี่หาวิธีเฮ็ดได้ยังไง ต้องเอาไม้ดีมาเฮ็ดได้ให้มาตรฐานตัวนี้
ให้มันอยู่เลย
เออให้มันอยู่
ไก่
ครับ
แม่ยายสูตรต้มบักทั่วดินให้กินบ่
ต้ม
บ่ เราว่าเราต้มหน่วยบ่เก่งแน่
เอา ข้าวข้างละ4ตัวนี่ก็พอแล้วเพราะแต่ว่าให้มันมาตรฐาน
เจ้าจะแม่นเฮ็ดบาปมันว่าหน่วยบ่เต็มมันก็บ่แซ่บมันก็ว่าบ่แซ่บเด้อ
ยามลงไปให้มันไปได้หลายๆคนแต่ละ 6-7 คนก็ไปนั่งได้ สิเฮ็ดอยู่ พอสิเฮ็ดอยู่ เรื่อยๆไม้ซุมนั้นน่ะมาเฮ็ด ไม้พิงอยู่ทางเข้า จั่งใดก็เฮ็ด บ่ให้มายืนจั่งซี้ให้นั่งเบิ่งนั่งแบบคือจั่งเก้าอี้นั่งจั่งซั้น
ดื้อ
<laughs> เดี๋ยวหาวิธีเฮ็ดจนได้เฮ็ดได้ซื่อนี่แหละนี่ <coughs> เขาว่าได้เสามาแล้วสิเอิ้นไปเตรียมมาเฮ็ดซอย มุงไว้ให้มันเข้ามาไข่เด้อนี่ ให้มันมาไข่ไว้นำ มันมาไข่ไว้นำมัน ผักกวาด ยายเว้าโถ่ย
<laughs> ป๊าด
อิหยัง
หลายตัวนี้
หน่อไม้ เบี้ยหน่อไม้
จักเดือนแล้วพอเดือนแล้ว
เอาจักเดือนซั่นเอามา
ช่วงฝนมาว่าหั้นตั่ว
เดือนหนึ่งนี่ล่ะประมาณเดือนหนึ่งใหญ่แล้วเดะล่ะ มันตายหลาย มันตายหลายนี่บ่ใหญ่แล้วมันขึ้นบ่นี่ ตื่นเอามันดูหลายมันตื่นแล้ว บ่ขึ้นดอกตัวนี้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นห่างๆขึ้นย้านๆ ขึ้นย้านๆ
กินดิ
ขึ้นเอากินเนาะเอากินดูแล้วเนาะ
<laughs>
ใหญ่แล้ว
จะได้กินเหรอ
50 60เลยนะ50 60ตัว ตอนใหญ่รุ่นนี้ไปมื้อนั้นล่ะเอาให้ยายสุดไปแล้วล่ะ 4ตัวละ ดูไก่ ดูไก่มันเด้อ เขาว่าให้ปลูกยางรถแบบนี้นะ เลี้ยงบักหอยนะ แล้วเฮ็ดคือเขาว่า
ก็สิดีคือเขาว่านั่นล่ะ
การพา เอาการพามา